เป็นการร้อยไหมแบบสวย 3 มิติค่ะ ขั้นตอนการทำเนี่ยนะคะ ทั้งหมดแล้วเนี่ยใช้เวลาทำแค่ 15 นาทีเท่านั้น กิ๊กเคยได้ยินคำว่าไหมอิตาลีไหมคะ
เคยได้ยินค่ะ
แต่ว่าอันที่หมอไปเรียนมาเนี่ยค่ะ เป็นไหมที่ไม่มีเข็ม
โอ
Okay.
้
ตัวนี้ค่ะเป็นไหมอิตาลีนะคะ Free floating นี่นะคะ ไหมอิตาลี Free floating เนาะก็จะเป็นลักษณะแค่เส้นไหมเดี่ยวๆเท่านั้นเอง จุดเด่นของตัว Free floating นะคะกิ๊กก็คือเป็นการร้อยไหมแบบสวย
ค่ะ
3 มิติค่ะ เราจะไม่ได้สวยแบบแนวเดียวที่แบบยกขึ้นตรงๆ
ซึ่งแบบเก่ามันจะทำไม่ได้แต่แบบใหม่สามารถแบบ
combination กัน
โอ้โห
ตัวนี้จะมาช่วยเสริมไหมอิตาลีตัวนี้ในการช่วยปรับ
อืม ช่วยเสริมกัน
ใช่ขั้นตอนการทำเนี่ยนะคะ
Okay.
ทั้งหมดแล้วเนี่ยใช้เวลาทำแค่ 15 นาทีเท่านั้น คือถ้าอยากแก้ปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย แล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง
ค่ะ
volume ของหน้าที่มันเริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการยกกระชับผิว และ
อืม
ย้ายไขมันในที่ที่ตกลงมาให้กลับไปอยู่ในที่ที่ดูสูงขึ้น รูปหน้าเราจะดูยกมากขึ้นโอเค
อืมอย่างนี้อ๋อ
อันนี้เคสแรกนะคะ จะให้สังเกตเลยว่าตอนแรกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าใต้ตาเนี่ยดูลึกเส้นตรงร่องแก้มเนี่ยดูลึก เห็นได้ว่าตรงบริเวณร่องแก้มตรงนี้มันดูหนักกว่าเนาะ หลังจากที่ร้อยเสร็จทันทีนะคะ
อืม
โดยการใช้ free floating จะเห็นว่าวิใต้ตาดูดีขึ้น อันนี้คือหลังทำทันทีนะคะ
ทันทีอื
นี่นะคะ หน้าด้านข้างเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม
ม โหชัดมากค่ะ
จะเห็นได้ว่าอย่างรูปที่ใส่ที่คาดผมสีดำนะคะ curve เนี่ยก็จะตกลงมาอยู่แค่ด้านล่าง หลังร้อยทันทีปุ๊บเห็นไหมคะว่า curve มันดู upward ขึ้น
มันยกโอ้
มันดูยกขึ้นทันที
ยกขึ้นไปเลยอ่ะ
ตัวไหม free floating ตัวนี้นะคะ หมอแนะนำนะคะ ถ้าจะร้อยไหมนะทำคู่กัน
อื
Okay.
คือตัว Double Needle ตัวนี้ยังไงก็ต้องใช้ยืนพื้นเพราะว่าในการใช้ในการยกกระชับกรอบหน้า
ม เสริมกันอืม กรอบหน้ายกได้ดี
รูปหน้าให้ดูยกขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วน Free Floating เนี่ยใช้ในเรื่องของ Mid Face จะช่วยในการยกตรงกลางขึ้นไป และช่วยในเรื่องของ Projection ที่จะพุ่ง volume มาด้านหน้าด้วยโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ